แม่ยกเมาถวายด้วย ดูเลขได้ไหมที่ต้องการ
เลขอะไรคะ ดูสิ
ให้คนตาดีดูก่อน
ให้คนสีตาดู
คนสีตา
แม่เปิดดังแก๊กเลยนะ
น่าจะอร่อย
แปดเก้า สามหนึ่งเก้า
แม่เห็นเป็นตัวไหนคะ
ไม่รู้ยังไม่ได้ดู
แม่ไม่ดูบ่ อืม
แค่มองผ่าน
บ่ สามหนึ่งเก้าบ่อินดี้
จ้าสามหนึ่งเก้า
อืม
สามหนึ่งเก้าเดี๋ยว
งวดที่แล้วก็จุดได้ตรงๆนะ
จ้ะ
ไม่ได้ตัด
แม่ไม่ได้ตัด
ไม่ได้ตัด
สามหนึ่งเก้า
งวดที่แล้วแม่ก็ฝันแม่นมาก ฝันว่า
แม่จุดได้ตัวไหนนะลืมละ
งวดที่แล้วบอก
จ้ะ
ได้แปดเจ็ดหก
แปดเจ็ดหก
แปดเจ็ดหก
อืม
ถ้าตัดก็ได้สองตัวอยู่
จ้ะ มันออก
ตัด
มันออกอะไรนะแม่นะ
เจ็ดแปดป่ะ
เจ็ดแปด
ออกเจ็ดแปดแต่แต่แม่จุดได้
แปดเจ็ดหก
แปดเจ็ดหกงวดที่แล้ว
วันนี้จุดยังครับ
ยังเลยจ้ะ
อ๋อรอใกล้ๆว่าออก
เราใกล้ใกล้วันก่อน
ฟันยังแม่งวันนี้
ยังเลยกลับมานอนไม่หลับ กลับมาจาก
สามหนึ่งเก้า
นู่นนอนไม่หลับเลย เราใกล้วันก่อนมั้ง
สามหนึ่งเก้าทูปที่ขอที่ปราสาทพิมาย
ที่ปราสาทจ้ะ
ได้หนึ่งเจ็ดสอง
ได้หนึ่งเจ็ดสอง
หนึ่งเจ็ด สอง นะคะ
แต่กลับมาช่าง ช่างศิลป์เขาฝันดีอยู่
แม่จุดขอกับปราสาทบ่คะ อ๋อปราสาทหิน
สามหนึ่งเก้านะที่
ไม่ข้างนอกข้าง
พิมาย
สามหนึ่งเก้า
นอกจ้ะ
ออกข้างนอก อืม
หุ่นหุ่น หุ่นอยู่ข้างนอกเขาให้ไปถวายอยู่ข้างนอก
หุ่น หุ่นอะไรคะแม่
นอกนอกปราสาท
สามหนึ่งเก้านะ เอฟ ซี นะ
หุ่นเจ้าชายประมาณ
ข้างในก็จะเป็น
บ่
จ้ะ
อ๋อแม่ก็เลยจุดขอเลย
ศูนย์ศูนย์แปดนะข้างในศูนย์ศูนย์แปด
จ้ะถวายบายสีพวกผลไม้พวกอะไรเสร็จก็จุดขอ
ชัดแล้วครับ สามหนึ่งเก้าสามหนึ่งเก้าครับ
ขอก็ได้
ตัวเลขถวายผลไม้ถวายเผา
หนึ่งเจ็ดสอง
หนึ่งเจ็ดสอง
หลวงปู่เครื่องดื่มถวายหลวงปู่วันนี้ครับ
จ้ะ จุดกับแม่พิกุลนั่นแหละ
ค่ะงวดนี้เนาะแม่เนาะ
สามหนึ่ง
งวด
งวดวัน
เก้า
นี้แหละ
ที่สิบหก
จ้ะ แต่ตรงนี้ยังไม่ได้ขอกับปู่ เราใกล้วันก่อน
ใกล้วันก่อนเนาะ
<laughs> ใกล้วันก่อน
อันนี้ก็คือที่แม่จุดได้นะคะ ที่ปราสาทหินพิมาย
จ้ะ
แม่
อยู่ทางไหนนะแม่นะ
ที่ทางทางโคราชบ่
อืม
ทางโคราชเลย
โคราชอะเนาะอำเภอพิมายเนาะ
ทางโทระโคราช
ชอบไหมแม่เลขนี้
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ
แต่ว่าว่าจะซื้อเลขที่จุดได้ทางนู้นแหละ
ที่ปราสาทอะนะ
จะลองดูเสียงดู
ตัวไหนนะแม่นะ
หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดสอง
หนึ่งเจ็ดสอง
จ้ะ
หนึ่งเจ็ดสอง
เคยไปไหมคะแม่
ไม่เคยไปเพิ่งไปครั้งแรก
ครั้งแรกที่ไปเนาะ
จ้ะ
อืม
ครั้งแรกที่ไป ไม่เคยไป
ไปเป็นครั้งแรกเนาะ ไปจุดขอเลย กลับมาฝันดีบ่คะแม่
นอนไม่หลับเลย
อ๋อ นอนไม่หลับ
กลับมานอนไม่หลับ
อืม บ่
<laughs>
เหนื่อยมั้งเนาะ
แต่แต่คืนแรกมาถึงก็อาบน้ำเสร็จกินข้าวอะไรเสร็จก็นอนหลับเลยทั้งคืน
บ่
รวดเดียวเช้าหกโมง
อืม
<coughs> พอคืนที่สองที่สามนอนไม่หลับ
บ่
นะครับมาถวายปู่บ้างนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับสายบุญขุมทรัพย์พญานาคนะครับเจนะครับที่แอดจำชื่อไม่ได้
แต่ว่าที่องค์หลวงปู่เนาะแม่ก็จะ
โทรหาแม่เด้อนะครับเดี๋ยวแม่จะสอบถามชื่อใหม่
ใกล้วันใช่ไหมคะแม่
จ้า
แม่ถึงจะมาจุด
หลวงปู่นะครับจะได้ถวายแล้วนะครับ
ขอปู่
จ้ะ
เดี๋ยวจะบอกชื่อ
อันนี้แนวทางที่แม่ให้หนึ่งเจ็ดสอง
ปู่หลวงปู่นะครับ
หนึ่งเจ็ด
หนู
แต่ย้ำว่า
สอง
หนูพูดถูกกันเนาะ
อาจจะต่างทุกอย่างที่
จ้ะ
หนึ่งเจ็ดสองอันนี้ก็คือจุดมาจากปราสาท
เอฟ ซี ขอมานะครับ ไม่จะจำชื่อไม่ได้แต่ว่าอธิษฐานจิต
จ้ะ
พิมาย
นะครับเอฟ
จ้ะ
ซี สายบุญขุมทรัพย์พญานาคนะครับ
นะคะเป็นครั้งแรกด้วย
ครั้งแรกที่ไป
แต่ว่าจะโทร
ค่ะครั้งแรกที่ไป
ไม่เคยไป
มาอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวจะ
หลวงปู่สวงก็
จดชื่อไว้แล้วก็เวลาไปหาหลวงปู่ที่ไหนก็จะ
ใกล้ๆวันเนาะแม่ใช่ไหมคะ
จ้ะใกล้ๆวัน
อธิษฐานจิต
อันมีวันพระอีกรอบหนึ่งบ่
นะครับ
จ้ะมีอีกรอบนึง
อืม
ว่า
บ่
ชื่ออะไร
ส่วนมากแล้วแม่ก็จะจุด เอ่อ
แอดจำชื่อ
ใกล้ๆวันหวยออก
ขอวัน
พอดีบันทึกไว้ในโทรศัพท์นี่มันมันจะลบออก
ใกล้ๆ
เหมือนเหมือนงวดเมื่อกี้เนาะ
นะครับจำเบอร์โทรไม่ได้
งวดเมื่อกี้ก็จุดวันพระใหญ่เหมือนกัน
ของโทรศัพท์
พระยายใกล้จะออกเหมือนกัน
จ้ะผ่านไปสองวัน
แม่นเนาะ
เลขก็ประมาณนี้เด้อ
อ๋อ
ได้ออก
สามหนึ่งเก้านะครับเลขทู
ก็ตอนพวก
ปากเครื่องดื่มนะครับ
มณีมาน่ะ
จ้ะ
ก็แม่เพิ่งจุดนั่นน่ะ
รูปใส่
จ้ะ หนูก็ได้ถ่ายลงอยู่
จ้ะเพิ่งจุดแต่แม่เอาไม่ได้ตัด
<laughs> เอาแต่สามตัว
<laughs> เอาสามตัวไม่ได้ตัด
คือสำหรับวัวในคลิปนะครับ
<laughs>
งวดนี้อย่าลืมตัดเด้อ
ทำได้แล้วสามารถใช้งานได้แล้วเรา
แต่ก็ได้ทางปู่ให้
ทุกคนครับเร็วมากครับ
อ๋อ ปู่ให้
ปู่ ที่จุดแม่เวลาวัน
จะเป็นสำเร็จนะครับ
อ๋อ
สายบุญพลัง
แม่ก็ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ยี่สิบบาท
เขาได้ยี่สิบบาท งวดก่อนก็ได้อยู่เนาะ
งวดก่อนก็ได้
อืม โชคดีมากๆเลย
ได้ทุกงวดแต่ไม่เยอะ
จ้ะ สิบ ยี่สิบบาทเนาะแม่เนาะ
จ้ะ ก็ซื้อ
ซื้อประมาณนี้คงไม่รวยหรอกเนาะแม่เนาะ
ไม่รู้
จ้ะ
ซื้ออยากลุ้น
จ้ะ เพราะว่าหนึ่งเราก็ไม่มีเงินลงทุนเยอะ
จ้ะเราไม่มีทุน
แล้วก็ อ่า เราก็ไม่กล้าซื้อเยอะด้วยเนาะแม่เนาะ
จ้ะ ถ้าซื้อเยอะก็ไม่ถูกอีกนั่นแหละ
ถ้า จ้ะ ดวงมันมีแค่นี้เนาะ
ดวงมันมีแค่นี้แหละ
จ้ะ ดวงมีแค่นี้
มียี่สิบสามสิบแค่นี้แหละ
ห้าบาทสิบบาท
ห้าบาทสิบบาท
ถูกตลอดทุกงวดอยู่แต่ว่าก็ไม่รวยเนาะแม่เนาะ
ไม่รวย
จ้ะ ก็ปู่ก็ให้ประมาณนี้แหละ หลวงปู่นะคะ ให้ประมาณนี้แหละนะคะ
พอได้น้ำได้เอ็มร้อยถวายปู่ก็เอา
จ้ะ ได้อ่าดอกไม้ธูปเทียนเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
มองคุยมาจากในนกปูให้ปูทำให้ก็ได้เนาะ
เดี๋ยวปู่
เดี๋ยวปูจัดการให้ก็ได้นะ
ใกล้วัน แล้วค่อยมา จุดขออีก ใกล้ๆวันหนูอาจจะได้มาอีก เพราะว่าวันนี้จะไปทางนู้นต่อนะแม่นะ
ไปทางไหน
เย็นแล้วเนี่ยจะไปหา
สมจิต
อาจารย์สมจิตที่ว่าหลานหลานเสียจ้ะ อ่ะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะไม่ฟันธง
เนี่ย
<laughs> ว่าจะได้ตามหรือเปล่า
นั่นแหละ
แต่ก็แต่ก็มาอยู่หนูคิดว่ามาอยู่เนาะ
จ้ะ
จ้ะแต่ไม่ฟันธงว่าจะได้ ถ้าไม่ติดธุระนะแม่นะ
จ้ะ
ค่ะก็จะตามแม่โค้งสุดท้าย อันนี้ก็รอบแรกไปก่อนนะแม่เนาะหนึ่งเจ็ดสอง
จ้ะ หนึ่งเจ็ดสอง
นะคะแนวทางของแม่ครูนะคะ ที่เดินทางไปอำเภอพิมายเป็นครั้งแรกแล้วก็ไปจุดขออ่ะที่ปราสาทเลย แต่ข้างนอกเป็นข้างนอกนะแม่เนาะ
ข้างข้างนอกจ้ะเป็นข้างนอก
ค่ะ ก็ถือว่า
เป็นหุ่นหุ่นอยู่ข้างนอก
อืม ก็
เขาไม่ให้ไหว้ทั้งข้างใน
ข้างใน
เขาไม่ไหว้
ค่ะ แต่ก็ถือว่าเราก็ได้ไปเจอปราสาทไปเห็นปราสาทเนาะแม่เนาะ
ก็ได้เดินดูอยู่
เออหนูยังหนูผ่านเฉยๆแต่หนูยังไม่ได้เข้าเลย
เสร็จ เส้นไหว้เสร็จก็เดินพากันเดินดูอยู่
อืม สวยไหมคะแม่
สวย
อืม
สวยแบบเขาพนมรุ้งอีก
อ๋อเออสวยคนละอย่างละแบบอะเนาะ
คนละอย่าง
ค่ะอ่ะวันนี้ก็ตามนี้ไปก่อนนะคะ แนวทางของแม่ครูนะคะ เดี๋ยวถ้าไม่ติดธุระยังไงแอดมินก็จะตามเอ่อโค้งสุดท้าย ให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งเด้อนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ธุระเยอะมาก <laughs> เยอะไม่เยอะหนูก็ไปขอนแก่นมานะแม่
ไปขอนแก่น
เมื่อวานหนูไปขอนแก่นมานี่แหละธุระนะเลยงานมันมีเยอะแต่ว่ามันก็ต้องไปทางขอนแก่นไปก่อนค่ะกระทันหันเลยไปขอนแก่น
อืม อืม
บอกปุ๊บไปเลยพรุ่งนี้ อย่างนี้นะแม่จ้ะเดี๋ยว เอฟ ซี รอเด้อนะคะ เดี๋ยวแอดมินมาตามแม่ครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี แล้วก็แม่ครูมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะแม่จ้า
จ้าสวัสดีจ้า